ไง
ก็สวัสดีทุกคน
ก็ไม่ดีกับทุกคนไอ้จะแปลภาษาเหรอ มันจะโอ้อย่างปีใหม่นี้จะโอ้ยพรอย่าง
เราพาตัววันนี้
มาดีมั้ง เพื่อนทุกคนใช่ไหมโอ้ใหม่เหรอโอ้ใหม่โอ้ใหม่
ครับผม เพื่อนทุกคน
เพื่อนทุกคน
ครับผม
ยังไงต่อ
ก็เพื่อนทุกคนวันนี้ ปีใหม่
เป็นดีปีใหม่
ดีทุกคน
อวยพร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  ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนอะไรอ่ะ
ขอให้ทุกคนปีใหม่
ขอให้ทุกคนปีใหม่มา จากใจใครนะ อังยี่นะ
จะใจยี่ปีใหม่
อังยี่ปะโมก โอ้อังยี่ปะโมกไม่ใช่เหรอ
ก็ชื่อยี่ไง
ไม่ใช่อังยี่เหรอ ก็เมื่อก่อนยังบอกว่าอังยี่
อันยี่อ่ะ
อังยี่อังยี่อะไร
อันยี่บอกว่าไปผมมองว่าไปยังไง
ให้เสียงผู้ชายโดยสหมงคลฟิล์ม ภาคเสียงโดยพันธมิตร นะ